เข้าสู่เทศกาลกินเจกันแล้วนะคะ วันนี้เปรี้ยวปากเลยขอชวนทุกคนมาอิ่มบุญด้วยอร่อยด้วยที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กับเมนูเจหลากหลายอร่อยแบบไม่จำเจ แถมได้โภชนาการครบถ้วน จะมีเมนูอะไรบ้างไปชิมกันเลยค่ะ
มันมีของน่ากินเยอะเลยเนาะ
ใช่
อ่ะตอนนี้นะครับก็เข้าสู่เทศกาลกินเจอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยปีนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 17 จนถึง 25 ตุลาคมนะครับบางคนก็กินล้างท้องตั้งแต่
ค่ะ
16 เลย
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยพาคุณผู้ชมค่ะมาร้านอาหารเจนะที่ร้านต้นกล้าฟ้าใสต้องบอกว่าไม่ใช่อาหารเจธรรมดานะเพราะเขาเป็นอาหารเจที่จะบอกว่ามีทั้งเจ
อืม ครับ ยังไงฮะ อืม
มีทั้งมังเป็นทั้งวีแกนด้วย
โอ้ครบเลย
ขายตลอดทั้งปีใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าเจ้าของเนี่ยมาจากแบบ3คน3อาชีพ
อืม ครับ ครับ อืม
คือเป็นทั้งเชฟด้วยเป็นทั้งนักโภชนาการด้วยเป็นทั้งเภสัชด้วย
อืม ครับ วันนี้เราจะได้เจอกับเจ้าของร้านด้วยจะได้ถามเขาเลยว่ากินอาหารแบบไหนถึงจะดีอะไรถึงจะอร่อยและเมนูแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหมาแล้วนี่โอมาครบ <laughs> มาเยอะเลยคุณดาวครับเมื่อกี้ที่คุณจอยเขาบอกว่าเป็นการรวมกันของทั้งเชฟทั้งนักโภชนาการแล้วก็เภสัชด้วย
เยอะมากๆ
ใช่ค่ะ
คุณดาวนี่คือจัดอยู่ในตำแหน่งไหนฮะ
เป็นเภสัชค่ะ
เป็นเภสัช
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต่อ
ด้วย
nutrition อะไรพวกสารอาหาร functional food อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเหมือน
อืม
เป็นต่อ
ว่าด้วยความเป็นเภสัชแล้วอาหารเราเน้นคือเน้นยังไงคะ
ค่ะอยากให้กินเป็นยาตั้งแต่วันนี้จะได้ไม่ต้องกินยาเป็นอาหารในวันหน้า
อ๋อ
คือเรามี concept ว่าอยากเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคให้
อ่าฮะ ครับ
อร่อยที่สมองอิ่มที่หัวใจแล้วก็ห่างไกลความเจ็บป่วยอะค่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าอยากพาคนที่เรารักหรือคนแบบในครอบครัวมีผู้สูงอายุที่ป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยไปทานข้าวเราจะพาเขาไปกินสุกี้ชาบูอะไรแบบเนี้ยอันนี้กินไม่ได้นั่นกินไม่ได้นี่กินไม่ได้นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบมีร้านแบบเนี้ยพาเขามาอุ้ยอันนี้ก็กินได้อันนี้ก็กินได้อันนี้กินได้คือแบบทุกคนกินได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อืม นี่คือคั่วกลิ้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้จะทางร้านเนี่ยค่ะเนื่องจากแบบไม่มีเนื้อสัตว์เราก็พยายามหาพืชที่มีโปรตีน
อืม ครับ ครับ ครับ
ซึ่งไม่ด้อยไปกว่าเนื้อสัตว์เลย แต่ว่าดีกว่าตรงที่ว่ากินพืชจะได้ไฟเบอร์
อือฮึ อือฮึ
ได้สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงกับฮอร์โมน ยา antibiotic อะไรที่เขาใช้เลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือรสชาติก็ดีด้วยค่ะเป็นคั่วกลิ้งที่เหมือนคั่วกลิ้งปกติคือรสจัดจ้านแซ่บเผ็ดร้อนแบบใช่เลย
ใช่ ค่ะ
เข้มข้นมาก
มีอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าสวยและอร่อยมากเพราะว่าชิมไปแล้วค่ะ
นี่อันทางนี้อะไรฮะ
ค่ะ
เมนูนี้ค่ะคุณดาว
อันนี้คือเมี่ยงกลีบบัวค่ะคือบัวเนี่ยจะเป็นพืชที่มีประโยชน์ตั้งแต่รากไปจนถึงเกสรจนถึงเมล็ดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้ทำยาไทยเยอะมาก
อืม
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะเอาอาหารเป็นยาอย่างที่บอกอะค่ะ
อืม
ครับ
เอาบัวเนี้ยมาให้กินไปเลย 11
ค่ะ
อืม
อย่างใน1
ค่ะ
อ๋อฮะ
คำอะค่ะอร่อย
อันนี้คือ
คีนัวค่ะแล้วก็
อ๋อกิน
อ๋อ
มันจะมี part ของกลุ่มที่มีอโรมาน้ำมันหอมระเหย
นัว ค่ะ
เพราะว่าเรากิน
ครับ
ผักกินไฟเบอร์เยอะเดี๋ยวอาจจะท้องอืดมันก็จะต้องแบบมีอะไรที่ช่วย
อ๋อก็มี
อ๋อไปช่วย balance
ระบาย
ขิง
มันอีก
ใช่อย่างอันเนี้ยจะเป็นมะขามป้อมเราใช้แทนมะนาว
อืม
เป็นพืชที่มีวิตามินซีสูงมาก
อืม
เป็นหนึ่งในตำรายาอายุวัฒนะเลย
ค่ะ
โอ้เหรอครับเอา
เอาใส่
ใช่
มานี่เอามานี่
ไปเยอะๆใส่ไปเยอะใส่
ใช่ใช่
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ไปเยอะใส่ไปเยอะเอ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเมี่ยงอะค่ะ แล้วเราก็จะใช้มะม่วงหิมพานต์แทนถั่ว
อ๋อเหรอ
ค่ะ
หนึ่งคำมันมีครบทั้งมีความมันของถั่วมีความเปรี้ยวมีความเผ็ดร้อนของขิง
เหรอ
เมนูนี้แบบว่าจะใช้ตัวเทมเป้อะค่ะ
อันนี้เออนี่อะไรฮะ
เขาจะเป็นรสชาติจืดๆมันๆ เขาทำจากถั่วเหลืองไปหมักกับเชื้อราที่มีประโยชน์ตระกูล
ครับ
ค่ะ
เห็ดอะค่ะ
อือฮึ
ตัวเนี้ยจะโปรตีนเท่าอกไก่เลย
เฮ้ย
อันนี้ก็เปรียบประดุจเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เหรอ
อืม
คลุกเคล้ากับซอสแล้วมันจะอร่อยพอดีเลยค่ะอันนี้เราจะใช้ซอสหอยเจใน
ครับ
ค่ะ
การใช้ปรุงรสอะค่ะ
อืม
แต่ว่ารสชาติกลมกล่อมจริงๆนะอร่อยมาก
อ๋อ อร่อย อืม
ค่ะ
เทมเป้เหมือนเขาทำไม่ดีอ่ะกลิ่นมันจะแรงนิดนึงแต่อันเนี้ยคือกลิ่นไม่แรงเลย
มันจะแรงใช่ค่ะ ค่ะ อันเนี้ยจะเป็นบุปผาชมสวนหรือยำดอกไม้เนี่ยแหละค่ะ คือจะอยากจะบอกว่าอะไรที่มันมีสีสันน่ะ ต่อไปนี้แบบกินมันซะ เพราะว่าไอ้พวกสีเหล่านี้มันคือสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆทั้งนั้น
อืม
อืม
เลย แล้วก็อันนู้นนะคะก็เหมือนเป็นนวัตกรรมของอาหารเป็นฟิวชั่น
ครับ ริมนู้นใช่ไหมครับ
ตัวนั้นจะเป็นพะโล้ แต่พะโล้อ่ะมันเป็นอะไรที่ต้องหวาน
ครับ โอ้ขอบคุณครับอืม
ไม่ดีทำลายสุขภาพ
อือฮึ
เราก็ทำพะโล้ที่เป็นใช้หล่อฮังก๊วย
อืม
อือฮึ อืม
กับน้ำมะพร้าวอ่อน
อืม
มาทำแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะหวานจากหล่อฮังก๊วยที่มันหวานแบบ300เท่ากว่าน้ำตาลโดยที่พลังงานมันนิดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ
เป็นความหืวานที่มีประโยชน์กว่า
ม
ใช่แล้วสีมันก็ดำเหมือนพะโล้เลยนะคะ
อืม
ก็จะเป็นซุปที่แบบทาน
ครับโอ้ดีมากเลย
อืม
ได้
รสชาติก็อร่อย
เนาะเออดีเหมือนเป็นการแบบทานอาหารที่อร่อยด้วยแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วย
ที่ร้านนะคะสามารถให้
ดีมากเลย
add ไลน์ได้อะค่ะ เรามีแอดมินที่เป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพคอยตอบคำถามจัดคอร์สเมนูให้
อร่อย
แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการกินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีจัง
ได้ความรู้เยอะมากเลยขอบคุณคุณดาวนะคะ
อืม ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
และวันนี้นะครับทางรายการของเรามีของมามอบให้ด้วยครับ วันนี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารเจตราเด็กสมบูรณ์มามอบให้ด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่ครับผมวางไว้ก่อนนะครับเด็กสมบูรณ์ผู้นำในการสืบทอดเทศกาลกินเจขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาละเว้นชีวิตทำจิตใจให้บริสุทธิ์ในช่วงเทศกาลกินเจกันนะครับ
ค่ะให้คุณดาวฝากร้านหน่อยค่ะ
นี่ครับฝากร้านได้เลยครับ
ค่ะก็ไหนๆจะละเว้นเนื้อสัตว์แล้วทำจิตใจให้บริสุทธิ์อะค่ะ จะดีกว่าไหมถ้าเรากินแบบให้ได้สุขภาพดีไปด้วยเลยค่ะ
ครับ อืม
ก็ฝากร้านต้นกล้าฟ้าใสนะคะ มี 2 สาขาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กับที่พุทธมณฑลสาย
ครับ
3 ที่จุฬานี้คือเปิด 3 มื้อเลยตั้งแต่ 6 โมงครึ่งจนถึง 3 ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณคุณดาวค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ